สวัสดีครับ ผมเติร์ด FOURTHIRD Channel นะครับ ผมก็คล้ายๆนักแคสมือมือใหม่นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เล่นเกมเนี่ยครับ เออ Drakensang นะครับ เป็นเกม อเมริกาของอังกฤษ อเมริกาหรืออังกฤษไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ อ๋อ ตัวนี้สร้างไม่ได้ มันต้อง unlock เลือกได้แค่สามตัวนี้นะครับ คือ นี่แล้วกัน หรือนี่ดี เอาอันนี้ อันนี้โอ้แต่งผมกันนะครับ อืม เราไม่เอานะครับ หรือเอาเฉพาะหล่อๆแก่เกิน อืม โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ เอาอันนี้แล้วกันครับ หน้าเหมือนทอ หน้ามาแล้ว โอเคครับ สี่รอมันหลุด เกมนี้ผมก็เคยเล่นนะครับ แต่ว่า อืม นานมากเลย ไม่เคย อืม อืม ไม่ได้เล่นนานมากเลย แต่ก่อนนี่เวลเยอะมากเลย เกม Drakensang ออนไลน์นี่ ไม่รู้ว่ามีเวอร์ชันไทยหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่มีนะ เกมแนวนี้ก็จะเป็นเกม ต่อสู้เวล ไปโจมตี monster ตามด่านต่างๆนะครับ ทำไมมันช้าจังวะ โอเคสงสัยมันจะมามั้ง มาแล้วครับ เลเวลหนึ่ง รอมันโหลด เลเวลหนึ่งนะครับ อืม อะไรเนี่ย กด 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 Q ดูเลยเนี่ย ดู quest กด Q ดู quest อันนี้กด W ดูแผนที่ กด E ดูอะไรไม่รู้ กด A กด S ดู skill นะครับ นี่ นี่ D G นี่ถ้าเรามั้งเนี่ย กด กด tab tab กดสอง กดไงวะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูละ นี่แน่เลย กดดู อ๋ออันนี้เป็นตีธรรมดานะครับ เนี่ย ไปด่านต่อไปเลย ตรงนี้ มังกร มีไหมอ๋อมีบันไดครับ บันไดตรงนี้ ตัวอะไรเนี่ย ข้ามมัน ตี ตีตี ดูครับมันทำไมภาพเป็นไง ภาพก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ ตีนี้ ใช้ท่า เก็บตังค์ เก็บตังค์ คลิกอ๋อต้องคลิก นี่อะไร ยี่สิบเก้าเลย อ๋อเป็นมานาในการใช้ท่ามั้งครับ ลืมแล้ว เข้าไปไงเนี่ยเจอไม่เจอ โอ้ช่างมัน ลงดีกว่าครับ อ๋อโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของ เก็บ มีของต้องเก็บ โอ้เงินเงินเงิน กดค้างไว้ดูไม่ได้นี่ นี่อะไรเนี่ยเจนนี่เควสคิปเปอร์ ทำไมมันไม่ทำเลย เจนนี่โอ้ ลงไปดีกว่าครับ โอ้อะไรเนี่ยโอ้มีสามตัวนะครับ ฆ่าไม่ใช้ท่า ฆ่าไม่มี มานาหมด ตีดิตีดิ ไหนว่าเลือดอ๋อเลือด เลือดตรงนี้ ใช้อ่าชุดมัน โอเคได้เลือด อันนี้น่าจะเป็นเลือดอันนี้เงิน ยู เอช ซี โฟ เก็บไม่ได้ เก็บได้ฮะ อะไรมันยิงมาครับ ลงไปดีกว่า ลงไปลงไปเจอตัวอะไร ตัวแล้วปะอ๋อไม่ใช่ นะ อ๋อมีมังกรข้างบนด้วยมีเงาครับ แย่มังกรมาฆ่ามังกรกัน ฆ่ามันครับ โอ้ย ด้วยเสียด้วย ทำไมมันมีสองอันวะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เวลหนึ่งอยู่เลย ทำไมมันมีสองอันวะ งงครับงงแป๊บ อะไรเนี่ย Ability Style อ๋อ ก็สามารถ delete นี้ได้นะ กดไงวะ กด กดไงวะ ที่สกิลไม่ได้ด้วย กดเลย ครับ โอ้ ช่างมันกดมัน อืม ครับโอ้โหอะไรเนี่ย ฆ่าดิวะ โอ้ อืม เดี๋ยวกดไงเนี่ย อืม อะไรวะเดี๋ยวเรื่องเงินเงินเงิน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย ทำให้เราเสียมัน อ๋อเสียมานาอยู่แล้วนี่ มีธนูด้วยมั้ยข้ามก่อนเลยอย่า โอ้เลือดแทบไม่ลดเลย โป๊ก โอเค อ๋อ นี่อะไรเนี่ย อืม เข้าไปเลย โอเคก็ ง่ายๆนะครับสำหรับตอนแรกก็เริ่มเริ่มกันง่ายๆอยู่นะครับ ต่อกันดีกว่า จะลง YouTube ได้ป่ะเนี่ยคลิปยาวอ๋อตัวหาย โอ้ยช่างแม่งเดินไปดีกว่า เดินทางนี้ไม่ได้หา ต้องเดินทางนี้ ตัวเรายังไม่มีเลย โอ้ไม่เห็นตัวเราเลย รีโหลดช้าช้า เดินต่อ หมู่บ้านคล้ายกับหมู่บ้าน เวลสองโอ้เวลหนึ่งยังไม่รอดเลย ไปเวลสองดีกว่า โอเค ลุยเลย อืมอืมอ๋อ ตอนนี้จำได้แล้ว เหมือนจะยากหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกัน ตีใครนะครับเนี่ย ต่อยกันเองเหรอ อะไรเนี่ย อยู่ดีมาตีฆ่ามันดิทำอะไรมันวะทำไมต้องฆ่าดี ต้องคิดตลอดเลยนะเนี่ยมาไหนวะไปไหนวะ ตีเหรอ ตีเหรอไอ้สัสตีตีตีเอากดผิดครับ กดเลขสองเล่นด้วยความหดหู่ไหน มาอีก อืม ไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัวไม่กลัวกลัวไม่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 กลัวไอสัตว์เลือดจะหมดแล้วหนีกัน เอ๊ะไหนว่ามันจะตายโอเค อู้เวล up แล้วครับ เวลสองได้ skill ใหม่ครับ กด W เอ้ย กด อ๋อ นี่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 โอเค ลองใช้ดู โอ้ skill นี้โอเคเลยต่อนี่ อ๋อ กดหนึ่งอ๋อ ก็เลยโอเคด้วยยิง skill โบนัส อ๋อ ได้อันนี้ที่จะได้สี่ร้อยนี่อะไรวะ เฮ้ยเป็นดิไหนวะ มาเด้ ไม่กลัวหรอกไม่มีเลยโอ้ลองไปตายแน่จริงมาเป็นฝูงเลยจะตายโอ้โห ไม่น่าท้ามันท้ามันอือหื ม ไปแล้วผมเลิกแล้ว อืม ทุบแม่ง อืมทุบอืม อ๋อเพื่อนเราเมื่อกี้ ตัวไหนมีอะไร มีอะไรไหม แน่จริงก็มาอีกดิ เอาไม่มา อ๋อ อืม เกม ยากตายยาก อืม อืม ตัวอะไรเนี่ย อืม ไหน มีอีกไหม อะไรวะ ตัวสองอ่ะ เพราะมันมีอยู่ข้างบน โอเค เลือดอีกแล้ว มันอยากมันอยาก ไฟ เอ้าเดินผ่านกูเฉยเลย เดินออกไปดิ มีอะไรอย่างเงี้ย มีข้างล่างเดินลงไปครับ โอเค ไม่มีอะไรเลยจะลงมาทำไมวะ โอเคก็ เกมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม